บทที่สิปัตนาสสตยานีทาภูตานิสมาคาตานิภุมมานิวายานิวะอันตะลิขีสัพเพวภูตาสุม,มานาภาวันโตอาโถปิสักกัจจสุนันโตภาสิตังตัสมาหิภูตานิสามีทาสัพเพไมตังกะโรธามานุสิยาปาชายะ ทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภะริงตัสมาหิเนรคทะอปะมัตตายัางกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสักเเคสุวายัางรัตนางปณีตังเอตนะโนสะมังอธิตัถาคาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะส,านสวัสดีหตุ หายังวิลาคังอะมะตังปนิตังยะทัชคาสักกะยะมุนีสัมมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสะมาติกิจิอิธรรมปิธรรมีรัตนปนิตังเอเตนะสัจจนนสุวัิหิโตยัมพุนทัศเสยโถปะริวันนะอีสุจริงสมาธิมานันตะลิกันยะมาหุ มาทินาเตนะสะโมนะวิชิติอิทัมปิธรรมีรัตนาปณีตังเอเตินัสเจนะสวุวติโหตุเยปุคลาอัฏฐะสะตังปะสัทธาจัตตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทะขิเนยาสุคัสตัสสาวกาเอเตสุนินธานิมหพรานิอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตินัสเจนะสวุวติโหตุ เยสุป,ปะยุตามะนาสาทัตทันเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสะมันนำหิเตปติปตาอะมะตางวิไหหะสัทธารัตรัตทามุทานิพุติงคุณชะมานาอิทัมปิสังคะะีรัตนางปนิตาเอเตนะสจเจนะสวัติหโตยะถินทะขิโลปะทะวิง สิโตสิยาจะตุพิวาเตภิอาสัมปะกัมปิโยตะถูปะมังสามปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสะติอิธามปิสังคีรัตนังปณิตังเอเตินัสัจจานาสวัสติหตุเยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมพีละปัญเยนะสุเท ตาีิกินจาปิเตหติพุสัปปะมาตานะเตภะวังอัฏฐมนาทิยันติอิธัมปิสังเคระตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหงตุส,สัทวาสะทัสสะนะสัมปทายะตะยะสุธรรมาชหิตาภะวันติสักกายทิฐิวิจิกิจฉิตันจะสีลภะ,ะตังวาปิยะ ทัตธิกินจิจะตูปะจะตูหาปาเยหิวะบิปปะมุตโตชะจาพิธานานิอาัาพภูกาตุงอิธรรมปิสังเคลตนาปนีตังเอเตนาสัจินาสุาสวตีหงตุกินยาปิสโสกัมมังกาโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทะเจตสาวาอาัาพภูสูตัสสะป,ปะติดฉะทายะ อะภะพตาติดถะปะทัสสะอุตตาอิธรรมปิสังเคระตระนังปณิตังอิตินะสจจนะสวตัตีโหตุวะนับวะวะนัปะคุมเพยยะถาผุดสิตะเคคิมหานามาสีปะถะมัสมิคิมเหตตะถูปะมังธรัมรมะวะดังอะเทสะยิ นิพพานะคามิงตะมะมังหิตายะอิทัมปิพุเทรตระตนัปนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตุวะโรวะลันยุวะระโทวะราหะโตอ,อนุตตะโลธรรม,มะวะลังอะเทสะย,ยิอิทัมปิพุเทรตระตนัปนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหงตุขีนางปูรานังณวังนัตถิสัมภะวางังวิรัตตาจิตตา ยะติเกพะวัสมิงเตขีณพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายะถายัมปะทีปโปอ,อิธามปิสังเคระตระนางณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหัตุยานีทัปูตานิสมาคตานิปุมาณิวายานิวะอันตะลิเคตถาคตังเทวมนุษะปูชิตังพุทธังนมัสามะสุวติหัตุ ยานีทาปูตานิสมาคาตานิภูมานิวายานิวัตอันตลิเคตถาคาตังเทวมนุษย์สาปูชิตังธรรมังนามาสามะสวัสดิโหตุยานีทาปูตานิสมาคาตานิภูมานิวายานิวาอันตลิเคตถาคาตังเทวมนุษย์สาปูชิตังสังฆังนามาสามะสวัติโหตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติปะอานาบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยาปริส สัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสันตประวัชิตโตสัพพะเวีระมาติกันโตนิพุโตจะตุวังภะวะสัพพิติโยวิราชันโตสัพพะโลโกวินาสโตมาเตภวัตวันตะระยะตะราโย,ะะะย,ะะะยะสุขีทีคายุโภภะวะอภิวาทานาสีเลสะนิจจังวุฒาปะจายนจโนจะตาโรธรรมาวัทัน อายุวันโนสุข,ขังภลังบทที่12อาทิตตปริยายะโสตเอมมีสุตังเอกังสมยังภะควาคะยายัางวิหาราติคะยาสีเสสสัตถิงพิขุสาหาเสนตตะโคภะควาพิขุอามันเตสิสสะพังพิขะเวอาทิตตังกินจ่าพิขะเวสัพังอาทิตตังจักขงุงพิขะเวอาทิตตัง ลูปาอธิตาจักขุวิญญาณังอธิตาังจาักขุสัมัสโสอธิโตายามปิทางจักขุสัมภส,สัปจจะยาอุปชชตติเวทยายตังสุขังวาทุกขังวาอาทุขะมาสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตาังอาธิตาังลา,าคินาโทสักขินาโมหักขีนาอาธิตังชาติยาชารามารณีนสโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมนสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติบาทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตาโสตสัมผัสโสอธิโตยัมปิทางโสตสัมผัสสะปัจจะยาอุปชัตติเวทายังสุขังวา mm. ท,ทุกขงังวาอาตุขมาสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขีนาโทสะขีนาโมหะขีนาอธิตังชาติยาชรามรานีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมะนสหิอุปายาสหิอธิตันติวาทามิ คานังอทิตตังคันธาอธทิตตาคานวิญญาณังอธทิตตังคานะสัมผัสโสอธทิตโตยัมปีทางคานะสัมผัสสะปัจจะยาอุปชาติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขขังวาตามปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังละอาทิตตังลาคคินาโทสักินาโมโภหักินาอาทิตตังชาติยาชรามารณีนะสุกหิผลิเทวีหิทุกขิหิโทมนัสิหิอุปยาสิงหิอธทิตตันติวัฏามิ ชีวหาอธิตาลัสาอธิตาชีวหาวิญญาณังอธิตังชีวหาสัมผัสโซอธิโตชิยำปีทางชีวหาสัมผัสสปัจญาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุขังวาอะทุขามาสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังลาคคินาทุลาคคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามารณเนะโสเกหิปริเทเวหิทุเข่หิโทมนาสีหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ กายโยอธิโตโุทพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายะสัมผัสวอธิโตยมปีทางกายะสัมัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตามปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามารณีนะโสเกหิตปริเทเวหิทุเขหิตทุมนาสหิตอุปายาสหิอธิตันติวทามิ มโนอธทิตโตธรรมาอธทิตตามโนวิญญาณังอธทิตตังมโนสัมผัสโสอธทิตโตยัมปีทางมโนสัมภัสปัจจยอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอาทิตตังาักขินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามารณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวาทามิ เอตังปัสังพิกเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสะมิงปินิพินตติโรเปสุปินิพินตติจักขุวิญญาณิปินิพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพินตติยัมปิทางจักขุจักขุจักขุวิญญาณิปินิพินตติจักขุสัมผัสเสปินิพินตติ ยัมปิทางจากขูส in <am blem itch XML> ัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัสมิปีนิพินตติโสตัสมิงปีนิพินตติสันสัทธิสุปีนิพินตติโสตวิญญาณีปีนิพินตติโสตสัมผัสเสปีนิพินตติยามปีทางโสตสัมผัสสปัจจะยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขมาสุขังวาตัสมิปีนิพินตติ คานาสมิงปีนิพิน pues ตติคันเทสุปีนิพินตติคานาวิญญาณีปีน,นิพิ teachers, านตต nah ิคานาสมัมผสเสปีนิพินตติยำปีทางคานาสม是是ัมผ er ัสสะปัจจยาอุปัชชะติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขะมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินตติชิวหายปีนิพินตติละเสสุปีนิพินตติชิวหาวิญญาณีปีนิพินตติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินตติยำปีทางชิวหาสัมผัสสะ ปัจจะยาอุปชาติเวทายตันสุขังวาทุขังวาอาทุขงมัสุขังวาตาสมิงปีนิพินตติกายสมิงปีนิพินตติภูธาเพสุปีนิพินตติกายวิญญาณิปีนิพินตติกายสัมผัสเสปีนิพินตติยำปีทางกายสัมผัสปัจจะยาอุปชาติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขามัสุขังวาตาสมิงปีนิพินตติ มานาสมิงปีนิพินตติธรรมิสุปีนิพินตติมโนวิญญาณีปีนิพินตติมโนสัมภเสปีนิพินตติยามปีทางมโนสัมภัสัปจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอัตุขามสุขังวาตัสมิงปีนิพินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตตัสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสีตังพัมะจะได้ยังกะตังกะลานียังปาปะนาปะรังอั อิทธา,ายาติปะชาณาติติอิทัมาโวจ่าภควาอัตตมะนาเตภิกขุภควาโตภาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปะนาเวยากะระ,ะนัสมิงพันยะมานีตตสพัพภิกขุสหัสสะอนุปาทะทายะ อาสะเวหิจิตานิวิมุจจริสุติบทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตังเอวันมีสุตังเอกังสมัยยงพระวารพาลานสียังวิหารติอีสิปัตตานีมีคาทาเยตตะรโขพระวาปัจจะวะคัคยเยพิขูอมันตาเตสิลูปังพิกขเวอนัตตาลูปังจัตถิทางพิกขเวอัตาอภา,าวิสานายิยทางลูปังอภา,าทายสังวัเตยยะลัเพถาจะรูเป เอวังมีร an ah ูปังหูตุเอวังมีรูปังมาอาหูสิติยสมมาจากหูพิขเวรูปังอนัตตาตสมาจะรูปังอาภาทายสังวัตติณจะระพาติรูเปเอวังมีรูปังหูตุเอวังมีรูปังมาอาหูสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทางพิขเวอัตตาอาภะวิสะนิทังเวทนาอาาทายสังวัตเตยะ รับเพถะจะเวทนายะเอวังมีเวทนาของตุเอวังม <nutritional losses> ีเวทนามาอังหสิติยสมาจะกโหพิขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตตินาจารภาติเวทนายะเอวังมีเวทนาของตุเอวังมีเวทนามาอังหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิขเวอัตาอาภาวิสัตานยิทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะรับเพถะจะสัญญายะเอวังมีสัญญาของตุ เอวังมีสัญญามาเอาหสิติยะสมาจักโขพิขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินะจะรับภัตติสัญญายะเอวังมีสัญญาของตุเอวังมีสัญญามาเอาหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะเหีงทางพิขเวอัตตาอาภาวิสังสุนะอีทางสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยยุงรับเพถะจากสังขารสุเอวังมีสังขาราหงตุเอวังมีสังขารามาเอา อสุนติยัสมาจากโหพิขเวสังคาราอนัตตาตสมาสังคาราอาภัทายสังวัตตันตินาจารพัติสังคาริสุเอวังมีสังคาราหงุเอวังมีสังคารามะสังคารามะอิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณจะอิทางพิขเวอัตตาอภาวิสัตนายทางวิญญาณังอภาทายสังวัตเตยะ ลัเพทาจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหตุเอวังมีวิญญาณังมาอหูสิติยสมาจะโคพิกเววิญญาณังอหูอนัตตาตสมาวิญญาณังอาาธายะสังวัตตินาจารพติวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังหตุเอวังมีวิญญาณังมาอาหูสิติยังกินมัญญาถาพิกะโวพิกาเวลูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยม ยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจจังทุขังวิปาริณามะธรรมังกัลลังนุตังสามะนุปัสิตุงเอตังมะมาเอโสหะมัสมีเอโสมีอัตติโนหีตังพันเตตังกินมัญญาถะพิขเวเวทนานิจาวานิอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจจังทุขังวิปาริณา มะธรรมังกะลังนุตังสะมะนุปสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสมีอัตติโนหตังพันเตยังกิงมัญญาถาพิกเวสัญญาณิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปะลินามะธรรมังกะลังนุ ตังสามานุปสิทธุงเอตังมามาเอโสหามัสมีเอโสมีอัตติโนหิตังพันเตตังอินมัญญาถะพิกเวสังคารานิจาวะอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังภควิปาริณามะธรรมมังกะลังนุตังสามานุปสิตธุงเอตังมามาเอโสหามัสมีเอโสมีอัตติโนหิตังพันเต ตังกินมัญญาถาภิกขะเววิญญาณังวินิจังวาอานิจังวาติอานิจังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจังทุกขังวิปัสสนามะธรรมมังกลลาลังนุตังสัมมาณุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมีเอโสมีอัตติโนหิตังพันเตตัสมาหิตตัสมาติ หาพิกาเวยังกินยังกินจิรูปังอตติตานาคะตปัจจุปันตังอัจชตังวาพะหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาสุขุมางวาหินังวาปานิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังนีตังมามะ์นีโสหะมัสมีนะมีโสอัตติเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะถาทัพัง ยากาจิเวทนอาอติตานาคต,ตาปัจจุปนาอาัชตาวะพหิทาวาโอลาลิกาวาสุคุมาวาหินาวาปะนิตาวายาธุลสันติกวาสภาเวทน,นาเนตังมะมะเนสหามัสมตนะมีสอัตต,ติอวามีตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญาญาทัตถังยากาจิสัญญาอาตีตานาคต,ตาปัจจุปนาอัชตา วาพาหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสันติกเกวาาสภาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะมีโสอัตเติเอวะมวังเอวะมีตังยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัทพัง เยเกจิตสังขาราอติตานาคตาปัจจุปนาอัชตาวาหิทาวาโอราลิกาวาสุขมาวาหินาวาปนิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัทธพังยังกินจิวิน ญาณังอัตติตานะคตะปัจจุปนังอัชตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวะหินังวาปะนีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังนีตังมามาเนโสหามาสมินะเนโสปัตตาติเอวามีตังยะถาภูตังสัม,มาปัญญายะทัฏฐพังเอวังปัสสังภิกะเวสุตตาวาอริยาสาวะโกสุป,ปสัสส밍ปินิพินตติเวทานายะปิงนิพินตติสัญญายะปิ นิพินตติสังคาเรสุปินิพินตติสันวิญญาณนสมีงปินิพินตินิพินทางวิราชาติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมีงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมมะจริยังกะตังกะลานียังนาปังอิทาตายาติปะชานาติติอิทัมวจจาภะคะวาอัตตมนา ปัจจวัคคียาภิกขุพระครวตโตภาสิตังอะพินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะละนานสมิงวิญญาณนะวิญญะพันยะมาเนปัจจวัคคียานางภิกขุนางอะโนปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตวิมุตจ,จิงสุติ